สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะเขาเรียกว่าพระขันหรือว่ากีกอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ ความยาวถ้าเกิดว่าวัดตรงนิ้วกลางจ้ะพี่นะคะเลยข้อมือมาจ้ะ จะเลยข้อมือมาจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่แล้วก็ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้นะจ๊ะเป็นมีดพระขันค่ะพี่พี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่ดูความเก่าของมีดนะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดพระขันนะคะพี่ขาของหลวงพ่อเดิมนะคะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทจ้ะมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าหนูจะได้มาเป็นตลับเล็กอย่างนี้จ้ะพี่ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากอยู่ตรงกลางฝ่ามือจะเป็นแบบนี้จ้ะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานจ้ะนะคะ เป็นสีผึ้งของหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะจะเป็นสีผึ้งสีเขียวจ้ะ มีพระมีตะกรุดมีปลามีพญาครุฑมีพระนปกมีสมเด็จจ้ะนะคะ ตามภาพค่ะพี่ตลับนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะตลับสีผึ้งขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะเวลาเปิดปิดอย่างนี้จ้ะจะเป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานนะจ๊ะพี่จะเป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานจ้ะเนี่ยค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะ จะเป็นตะกรุด พร้อมอ่าหลวงพ่อเดิมค่ะมีปลาด้วยจ้ะพี่เนี่ยค่ะจะเขียนว่าหลวงหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่พี่ไม่ต้องสังเกตนิ้วมือแม่ค้านะคะ <laughs> พี่ว่ามันเปื้อนจ้ะพี่จ๋านะคะ แล้วก็จะมีรอยจานจ้ะพี่จะมีรอยจานค่ะพี่นี่ค่ะนิ้วเปื้อนจับมีดเมื่อกี้แหละค่ะพี่สนิมขึ แล้วจะมีตะกรุดเล็กๆค่ะพี่นะคะสองดอกสี่ดอกหกดอก หกดอกจากพร้อมปลาจ้ะพี่นะคะตะกรุดมีรอยจานทุกดอกจ้ะพี่และเขียนว่าหลวงพ่อเดิมอย่างนี้ทุกดอกจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่แผ่นสี่เหลี่ยมนี้ด้านหน้าจะห้อยมาอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นช่อจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยไม่รู้จะอธิบายยังไงจ้ะพี่คำว่าสวยช่อนี้จ้ะพี่เป็นช่อพ่อเงินจ้ะ หนูเองได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าช่อนี้ทั้งหมดมีอยู่เก้าองค์จ้ะ ช่อนี้ทั้งหมดมีอยู่เก้าองค์ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทพอจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทสวยงามมากจ้ะพี่ราคาเกินคุ้มมากจ้ะพี่คุ้มจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าช่อนี้จะมีอยู่เก้าองค์นะจ๊ะพี่พี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์หาหนูจ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นช่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะอ่าเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขเป็นสร้อยอย่างนี้นะจ๊ะพี่เป็นสร้อย เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดเล็กๆค่ะพี่นะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะแล้วก็เป็นขั้นตุ้มสองลูกจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะยาวนะจ๊ะพี่ยาวนะจ๊ะพี่จ๋ายาวอยู่ค่ะพี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่แอดไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ จะมีขั้นตุ้ม นะคะ สวยงามมากสวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านานๆจะได้ของแปลกๆแบบนี้มานะคะพี่ค่ะ สนใจรีบโทรมาหาแม่ค้าเลยค่ะพี่การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องจ้ะแม่ค้าใจดีนะจ๊ะเส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมแต่หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรจ้ะพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุด ตะกรุดหลวงปู่สุขดอกนี้เป็นของหลวงปู่สุขห้าร้อยบาทพอจ้ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จก้อนจ้ะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกระดูกกรามช้างน้ำอะไรสักอย่างค่ะพี่ กระดูกกรามช้างน้ำอะไรเนี่ยหลวงปู่ทิมค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่แอดไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ กระดูกกรามช้างน้ำหลวงปู่ทิมนะคะถ้าจำไม่ผิดจ้ะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะเป็นหนุมานจ้ะ เป็นหนุมานเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่มียันด้วยมีรอยจานมียันแล้วก็มีรอยจานจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นกะลาแกะเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะ รอยจานก็เหมือนหลวงพ่อเดิมแต่หนูก็ไม่รับประกันไม่ ไม่แน่ใจค่ะพี่ไม่กล้าออกเต็มปากนะคะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ กาลาแกะนะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นพระปุหนังจ้ะปุหนังนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่เป็นพระกุพระปุหนัง หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เออแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ส่วนองค์นี้จ้ะ เป็นหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อกวยเลื่อมพลาสติกเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุจ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นทรงเหมือนพระพุทธจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพระพุทธนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่าขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญ เหรียญพระพุทธจ้ะพี่เหรียญพระพุทธนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ เหรียญพระพุทธนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่แสนดีบอกว่าแม่ทำธุระแป๊บนึง ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่า ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่บุญหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะด้านหลังมียันจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่องค์เล็กจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อกวยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ฉลูหรือเปล่านะจ๊ะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมีรอยจาน หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาจ้ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อปานขี่ปลานี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋าของของวัดท่าซุงนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่หนูได้มาคู่กันนะคะพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตเป็นดาวจ้ะพี่พร้อมผ้ายันจ้ะอันนี้ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีผ้ายันแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตดาวอย่างนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะ โอเค องค์นี้ขอไว้ที่ ได้ได้ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอโทษนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อกลวยไหม พ่อไม่ใช่พระจันเสนจ้ะ วัดจันเสนนี่เป็นหลวงพ่อโอ๊ตนะพี่เนาะ ถ้าวัดจันเสนนี่หลวงพ่อโอ๊ตจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อโอ๊ตจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญฉลุข้างนะคะพี่เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมหน้าปกจ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังกอๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพระหน้าปกปู่ทิมจ้ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระใสจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทรูปหล่อพระใสนี่อยู่หนองคายใช่ไหมคะพี่ เห็นข่าวออกไม่กี่วันนี่เองค่ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่ไอ้ก็เป็นหลวงปู่ทิมด้านหลังก็จะมีจิ้งจก แล้วนี่อะไรเนี่ย เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายหรือเปล่านะคะพี่กอดกัน ถ้าสันนิษฐานไม่ผิดนะคะพี่ถ้าสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะส่วนนี้จะเป็นนกจ้ะพี่เป็นนกนะคะนะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อกลวยจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่เปิดหน้าปิดหลังอย่างนี้จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อพ่อกลวยหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆไลน์หาหนูได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะถ้าพูดไม่เพราะยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ พอดีญาติเยอะจ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ